ขออนุญาตครับ ส่งเรื่องถึงยูฟ่าครับ ไม่ควรเตะพร้อมกับแชมเปี้ยนลีกชิพครับ ต้องเริ่มต้นแบบนี้ก่อนนะครับ ว่าเมื่อคืนเนี่ยเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะไรก็เตะกันไปตามปกติอะเนอะวันอังคารวันพุธอย่างเงี้ยมันมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้ว อันนี้ผมเข้าใจ แต่ทีเนี้ยมันมีรายการแชมเปี้ยนลีกชิพมานะครับนอริชกับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยความห่วงใยนะครับ ผมเองก็เลสเตอร์ของผมเนี่ย เคยเล่นรายการนี้ รายการฟุตบอลยุโรปเนี่ยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกก็เคย คอนเฟอเรนซ์ก็เคย เคยมาหมดแล้วทั้ง 3 รายการนี้เลสเตอร์ลงครบหมด บางทีมในอังกฤษยังลงไม่ครบเลย เนี่ยบิ๊กซิกเนี่ย ใครเคยเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกบ้าง มีใครเคยเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกยัง อ๋อมีสเปอร์ มีสเปอร์ เคยเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้ว ลิเวอร์พูลเคยยัง แมนซิตี้เคยยัง แมนยูเคยยัง เคยเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกยัง ถูกไหม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแฟนเลสเตอร์ซิตี้อย่างผมเนี่ยรู้ดีถึงความขลังของรายการฟุตบอลยุโรป แต่นะครับ เมื่อคืนเนี่ยยูฟ่าผมขออนุญาตตั้งคำถามนะ ผมไม่ได้จะโจมตีนะ ผมตั้งคำถามยูฟ่าว่า คุณคิดอะไรมาเตะพร้อมกับเกมลีกอังกฤษแชมเปี้ยนลีกชิพนอริชกับเลสเตอร์ซิตี้เล่นที่แคโรโรดบ้านของนอริชแล้วเลสเตอร์ก็ไปชนะซะแล้ว ไปชนะด้วยไง แล้วทีเนี้ยรู้ไหมทุกท่าน แฟนบอลเมื่อวานที่แคโรโรดเนี่ย บ้านของนอริชเนี่ย คนดูประมาณ 26,000 คนนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตแสดงความห่วงใยไปถึงยูฟ่านะครับ และทำเรื่องยูฟ่าครับ ให้เลื่อนโปรแกรมไม่ให้ตรงกับที่เลสเตอร์ซิตี้จะเล่นวันพุธครับ เพราะว่าผมด้วยความสัตย์จริงและห่วงใยถึงยูฟ่านะครับว่ามันได้แสดงให้เห็นแล้วว่าแทนที่เมื่อคืนเนี่ยครับ คนดู 26,000 คนที่แคโรโรดบ้านของนอริชเนี่ย จะได้ไปดูยูฟ่ายูฟ่าก็จะได้มีการตลาดเพิ่มอีก 20,000 กว่าคน แต่ยูฟ่าก็ไม่เลือกอย่างนั้นครับ ก็เลือกที่ยังจะเตะอยู่นะครับ ไม่เลื่อนโปรแกรม มันก็เป็นอะไรที่ผมเองก็ได้ห่วงแสดงความห่วงใย เพราะว่า คือ โอ้ยพูดไปแล้วมันอาจจะโดนโจมตีได้นะครับว่า คนเขาจะไม่ดูยูฟ่าไง เพราะเขาจะมาดูเลสเตอร์ซิตี้อย่างผมคนนึงเลยอะมีถามว่าใครบ้าง ผมคนนึงอะแทนที่ผมจะไปดูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ผมมาดูเลสเตอร์ซิตี้แข่งไง ผมก็เลยแอบเป็นห่วงเรื่องของยูฟ่าจะไม่ได้การตลาดหน่อย ด้วยความสัตย์จริงด้วยความห่วงใยครับ พูดตรงๆเลยว่า เลสเตอร์เคยเล่นรายการยุโรปมาหมดแล้วครับ รู้ดีถึงความขลังของฟุตบอลยุโรปครับ ผมถึงอยากให้ยูฟ่าเนี่ย ถ้าเป็นไปได้อะ เลื่อนโปรแกรมการแข่งขันไม่ให้ตรงกับที่เลสเตอร์ซิตี้แข่งแชมเปี้ยนชิพ เอ้ยแชมเปี้ยนลีกชิพ นะครับ อย่างเมื่อคืนอย่างเงี้ยฮะ ผมยกตัวอย่างเลยไม่ต้องไกลที่ไหน ตัวผมเองเนี่ย อะไรแมนยูบาเยิร์นอะไร 4-3 บาเยิร์น 4-3 แมนยูมาดริด 1-0 ยูเนียนเบอร์ลิน อะไรอีกอะ อาร์เซนอล 4-0 PSV ผมเห็น live score แต่ผมไม่ดูครับ เพราะ 90 นาทีเต็ม ผมมาดูเลสเตอร์ซิตี้เจอนอริชแล้วก็ชนะซะด้วยไง 7 เกมเลสเตอร์ซิตี้ชนะ 6 นะครับ 18 คะแนนเต็ม นะ ก็เดี๋ยวมาคุยไลฟ์คุยหลังเกมกันนะครับ แต่วันนี้ขออนุญาต ส่งเรื่องไปถึงยูฟ่าไม่เห็นชอบครับ และยูฟ่าก็ตอบกลับมาว่างดออกเสียง